อ่าเข้ามาเลยครับ วันนี้เราจะมาอวยพรวันเกิดให้น้องใยไหมกันนะครับ
อ่ะนั่งเลยค่ะนั่งได้นั่งล้อมวงไว้
ครับนั่งลงเลยลูกนั่งลง
แค่นี้เหรอเราสามห้อง
เดี๋ยวเอาห้องอ้อยมาด้วย
เอาเหรอนั่งลงก่อนนั่งเออ
รอห้องอ้อยแป๊บนึง อ่านั่งรอบวงเลยลูก
เอาโหมันเกิดความสวยอ่ะ
วันนี้เราเชิญมาสามห้องเลยนะฮะ
เก้าห้องเลย
ห้อง สองทับแปด สองทับหกสองทับห้ามาร่วม Happy Birthday ให้น้อง ใยไหมนะฮะใยไหมสองทับสี่เอาทุกคนนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเค
เอาเจ้าของวันเกิดถอดเสื้อไหม
อันนั้นแหละเอานั่นแหละ
เอาเนี้ยแหละ
เขาหนาว โอเค นั่งเฉยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวดู อ้าวทุกคนนั่งนิ่งๆนะจ๊ะมาแล้ว ดูสิมีอะไร ว้าวนะ ว้าวนี่โอเค เดี๋ยวเราจะร้อง Happy Birthday นะครับ อ่า เดี๋ยวให้แจกทุกคนเลยเนี่ย น่าจะครบนะพอดีเลย อ่า เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ หนึ่ง เอาให้คุณครูนับดูสิครับหนึ่งแล้ว โอเค ต่อไป สามมือสั่นมือสั่น ต่อไป พอแล้วพอแล้วใครหมด
ครบแล้วจ้ะครบแล้วจ้ะ
อ่า
ครบแล้วลูกครบแล้ว
ครบอายุห้าขวบน้องใยไหมอนุบาลสองทับสี่ โอ้วันนี้มีเพื่อนๆมาเยอะแยะเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เอาละทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง อ่าพร้อมแล้ว ร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องใยไหมพร้อมกัน Happy Birthday to you Happy Birthday เอ้า Birthday to you เอ้าเอ้า Happy Birthday เออโอ้โหพี่หนามมันใหญ่ครับ เออ Happy birthday to you อ่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องใยไหมอนุบาลสองทับสี่นะเอาขนมมาแบ่งเพื่อนๆทุกคนเลยวันนี้มีเพื่อนๆหลายห้องมา อ่ามาร่วมแสดงความยินดีวันเกิดด้วยอ่ะขอให้น้องใยไหมมีความสุขมากๆนะครับเรียนหนังสือเก่งๆลูกอ่ะเอาได้ลูก ตบมือพร้อมกันเร็ว เอ โอ้เป็นเอกเอาไหนครับเอาชี้เลยครับ
เด็กชี้
หยิบเลย
ชี้อะไรวะ
เอาหยิบเลยลูกเออชี้ให้เพื่อนหยิบให้โอเคเอาส่งลูกเออเอาคนไหนได้แล้วเดินออกมาเลย เออ
ไม่ลงลงข้างล่างนะ เออก็เดี๋ยวพี่เอาใส่รองเท้าลง
เออชอบอันไหนชี้เลยลูก เดี๋ยวยายไหมแจกให้ อ่า เข้าแถวไปลูกเข้าแถวไว้ผู้ชายแถวหนึ่งผู้หญิงแถวหนึ่งเออ
ดีนะวันนี้มันมา
อ่าโอเคเอาไปลูก
เรียกกบน่ารัก
อ่าบ๊ายบายครับอ่า
อ่ะโยมมา